titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ทุกคนต่างเรียกเซียวจ้านว่าเป็นศิลปินจราจร หรือศิลปินที่มียอดการเข้าชมในระดับสูง แต่ในความเป็นจริง ทรัพยากรภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ของเขานั้น แข็งแกร่งมาก เมื่อหนังเรื่องมังกรหยกกำหนดเป้าหมายไปที่เซียวจ้าน แฟนๆดำหลายคนจะบอกว่า เพราะเขามีนายทุนอยู่เบื้องหลัง แต่ในความเป็นจริง ทุกคนจะรู้ดีว่าที่เขาได้รับบทบาทที่สำคัญเช่นนี้ เนื่องจากการทำงานอย่างหนักของเขาเอง เนื่องจากยอดการเข้าชม และฐานแฟนคลับหรือแฟนโสดของเขาค่อนข้างใหญ่มาก ความร่วมมือนี้จึงทำให้เกิดการถกเถียงกันอย่างเผ็ดร้อน ชาวเน็ตบางคนคิดว่าแนวทางของการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้ อาจดูหรูหรา และเกิดจากยอดการเข้าชมที่สูงมากของเซียวจ้าน แต่ในความเป็นจริง สตูดิโอภาพยนตร์ก็ได้ตอบกลับเช่นเดียวกันว่า มันเป็นการพิจารณาอย่างรอบด้าน เป็นเวลานานซ้ำแล้วซ้ำอีก เมื่อถึงเวลาตัดสินใจเลือก เซียวจ้านเท่านั้นที่มีความเหมาะสม และเข้าเกณฑ์มากที่สุดอย่างรอบด้าน นอกจากหน้าตา บุคลิกท่าทาง ลักษณะนิสัยใจคอ และความสามารถในการแสดงของเขาแล้ว ความแข็งแกร่งทางภูมิหลังส่วนตัวของเขา ก็ยอดเยี่ยมอย่างมากค่ะ นักแสดงก๊วยเจ๋งในเรื่องนี้ต้องได้รับการคัดกรองอย่างละเอียดอ่อนมาก เพราะเขาคือตัวละครที่โด่งดังไปทั่วโลก และถือได้ว่าเป็นหนังดังระดับทีมชาติ ที่จะสร้างภาพลักษณ์ให้กับประเทศอีกด้วย ดังนั้น ภาพลักษณ์และภูมิหลังของนักแสดงก็ต้องไม่มีจุดด่างพร้อยใดๆ เมื่อเร็วๆนี้ไม่เพียงแต่มีความคืบหน้าใหม่ในภาพยนตร์เรื่องใหม่นี้เท่านั้น ยังมีข่าวดีเกี่ยวกับละครสองเรื่องของเขาอีกด้วย ละครของเขากำลังจะออกอากาศ ก่อนหน้านี้มีข่าวบนอินเทอร์เน็ตว่าในวันที่ สิบ พฤษภาคม ในงานแถลงข่าวรายชื่อภาพยนตร์ของ ไอ ชี อี ได้ประกาศในจุดที่คาดว่าซีรีส์ทีวีหลายเรื่องกำลังจะออกอากาศ และ Sunshine with Me ที่นำแสดงโดยเสี่ยวจ้านและไปไปเหอ จะออกอากาศในไตรมาสที่ สี่ และพบกับทุกคนในเวลานั้น ละครเรื่องนี้เพิ่งถ่ายทำจบในครึ่งปีแรก หากสามารถออกอากาศได้อย่างราบรื่นในปีนี้ ก็แสดงว่าการสนับสนุนของเซียวจ้านในระยะหลังค่อนข้างราบรื่น นอกจากนี้ ทะเลในฝันที่นำแสดงโดยเสี่ยวจ้าน และหลี่ซินยังได้ประกาศวันที่ออกอากาศอย่างเป็นทางการอีกด้วย ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ความเร็วในการรายงานของเซียวจ้านนั้นค่อนข้างรวดเร็วมาก อย่างไรก็ตาม คุณคือคำปฏิญาณแห่งรัก และเอ็ดฟอร์ด ที่ออกอากาศติดต่อกันก่อนหน้านี้ ซึ่งเป็นผลงานที่รอคอยมานานของเซียวจ้าน และในครั้งนี้ ทะเลในฝันไม่ได้ทำให้ผู้ชมต้องรอนานเกินไป หลังจากการถ่ายทำ ละครสองเรื่องนี้เป็นละครสมัยใหม่ทั้งคู่ และแตกต่างกันมาก จากบทบาทที่เซียวจ้านเคยลองในอดีต ทะเลในฝันเป็นละครย้อนยุค เมื่อเครื่องแต่งกายแบบทหารถูกเปิดเผยก่อนหน้านี้ ทุกคนก็ตื่นเต้นเป็นอย่างมาก ใบหน้าของเขาไม่มีข้อจำกัดใดๆ ไม่ว่าจะเป็นชุดโบราณ ละครสมัยใหม่ หรือละครย้อนยุค ก็สามารถควบคุมได้อย่างง่ายดาย หากว่าละครสองเรื่องนี้ของเขาสามารถออกอากาศ ติดต่อกันได้ เป็นไปได้ว่าเซียวจ้านอาจจะครองหน้าจอในช่วงครึ่งปีหลัง ความถี่ในการถ่ายทำของเซียวจ้าน ในกองถ่ายนั้นสูงมาก ดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่ความเร็วในการออกอากาศจะถึงระดับนี้ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เซียวจ้านได้ถ่ายทำซีรีส์ทางทีวีในช่วงที่เขาได้รับความนิยม ภาพยนตร์ที่เขาแสดงได้ออกฉาย แต่ผลงานโดยรวมได้คะแนนไม่ค่อยดีมากนัก และมีเหตุผลหลายประการที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ หลังจากที่เซียวจ้านและซุยฮาร์กได้ร่วมมือกันสร้างหนังเรื่อง The Legend of the Condor Hero หรือมังกรหยกวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นนวนิยายศิลปะการต่อสู้ที่คลาสสิกมาก เนื้อหาโดยรวมมีขนาดใหญ่มาก และภาพยนตร์ควรเลือกเฉพาะส่วนที่คลาสสิกสำหรับการถ่ายทำเท่านั้น บทบาทที่เซียวจ้านจะแสดงก็คือ กัวจิ้งหรือกัวเจ๋ง เนื่องจากนิยายต้นฉบับนั้นมีความคลาสสิกมากเกินไป จึงถูกนำมาสร้างใหม่หลายครั้ง ในช่วงไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมา และมีนักแสดงมากกว่า สิบ คนที่เล่นเป็นก๊วยเจ๋ง ซุยฮางได้ถ่ายทำภาพยนตร์ศิลปะการต่อสู้หลายประเภท และทุกคนก็เชื่อมั่นว่าเขาจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคในปัจจุบันไปได้เสมอ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ภาพยนตร์และละครโทรทัศน์แนวศิลปะการต่อสู้อยู่ในภาวะตกต่ำ มีผู้กำกับเพียงไม่กี่คนที่จะสามารถถ่ายทำภาพยนตร์ศิลปะการต่อสู้ที่ทำให้ทุกคนประหลาดใจได้ ดังนั้นในครั้งนี้ชาวเน็ตจึงยังคงคาดหวังอย่างสูงสำหรับผู้กำกับซุยฮาร์กในการนำเสนอผลงานที่ดี ต้องใช้ความพยายามร่วมกันของทีมงานฝ่ายผลิตทั้งหมด ดังนั้นทุกคนไม่ควรให้ความรับผิดชอบกับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ทั้งหมด ซีอานเป่ยหัว ยังได้เผยแพร่บทความเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องใหม่ของเรื่องนี้อีกด้วย และผู้กำกับซุยฮาร์กได้กล่าวในช่อง ซี ซี ที วี หก ในรายการนักวิจารณ์ภาพยนตร์ในวันนี้กับนักข่าว โดยกล่าวในการให้สัมภาษณ์ว่า วีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ การต่อสู้เพื่อปกป้องเมืองเซียงหยาง การผสมผสานระหว่างแอคชั่นและสงคราม คือการสร้างจักรวาลของการยิงแรง ในขณะเดียวกัน หานท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักร ก็ได้เปิดกล้องภาคสองไปแล้ว เมื่อวันก่อน แต่ทุกคนไม่ได้โฟกัสไปที่นักแสดงนำหรือนักแสดงคนอื่นๆ พวกเขาต่างให้ความสนใจกับบทบาทของเหยียนปิงอิน ที่รับบทโดยเซียวจ้าน แม้ว่าเซียวจ้านจะได้แสดงเพียงไม่กี่ฉาก แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ ในหัวข้อ The Legend of เหยียนปิงอิน ขึ้นฮอตเสิร์ชอย่างรวดเร็ว ชาวเน็ตต่างพากันพูดอย่างดุเดือด และพวกเขาก็เยาะเย้ยว่าเซียวจ้านไม่ได้ถูกเชิญให้รับบทนี้ต่อไป และดูเหมือนว่าในครั้งนี้ปีเตอร์แพนไม่ได้รู้สึกเสียหน้าใดๆ พวกเขาบอกว่าต้องขอโทษทุกคนด้วย เซียวจ้านไม่สามารถที่จะปกป้องเมืองต้าซินได้ ในขณะนี้เขาต้องเดินทางไปปกป้องเมืองเสียงหยาง ยินดีต้อนรับทุกคนเพื่อรับชมภาพยนตร์เรื่อง The Condor Hero หรือมังกรหยก ที่นำแสดงโดยเสี่ยวจ้าน กำกับโดยผู้กำกับชื่อดัง ซุยฮาร์ก ผลงานต้นฉบับของจินยอง ร่วมผลิตโดย China Film Group และอื่นๆ ต้องบอกว่าในครั้งนี้แฟนๆของเซียวจ้านเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ นอกจากนี้ตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาคสองก็ได้เริ่มถ่ายทำแล้วเช่นเดียวกัน และรูปลักษณ์ของถังซานเวอร์ชั่นใหม่ของเรื่องนี้รับบทโดยโจอีหราน ล่าสุด China ที วี News ได้โพสต์ว่าในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีของเวลาจีนของวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ทะเลในฝันจะเริ่มออกอากาศทางช่อง ซี ซี ที วี แปด โดยมีทั้งหมด สามสิบแปด ตอน รอการประกาศอย่างเป็นทางการ แล้วชวนเพื่อนมาดูด้วยกัน ทะเลในฝัน นำแสดงโดยเสี่ยวจ้าน มาถึงวาระแล้ว ชายหนุ่มเลือดร้อนเสี่ยวชุนเชิง ชีวิตไม่ได้ถูกจำกัดอยู่ที่ชิชาไฮเท่านั้น แต่ยังมีโลกที่กว้างขึ้น รอเราอยู่ หลายคนอยากรู้เรื่องราวของเสี่ยวชุนเฉิง หลังจากรอมานาน ในที่สุดก็มีข่าวดี ละครย้อนยุคถือเป็นเรื่องพิเศษ ในวงการละครของชาติมาโดยตลอด เพราะสินค้าคุณภาพสูง โผล่มาไม่ขาดสาย โดยเฉพาะละครย้อนยุคของช่อง ซี ซี ที วี ซึ่งถือได้ว่าเป็นผลงานมาตรฐาน มีภาพยนตร์และละครโทรทัศน์คลาสสิกมากมาย ซึ่งครั้งหนึ่งเคยโด่งดัง และสร้างสถิติเรตติ้งที่ยอดเยี่ยม สาเหตุที่ละครย้อนยุคได้รับความนิยม อย่างมากนั้นก็คือ อย่างแรก คุณภาพของบทภาพยนตร์นั้นยอดเยี่ยมมาก สะท้อนถึงโชคชะตาชีวิตของคนรุ่นหนึ่ง ที่มีขึ้นและมีลง ด้วยมุมมองเล็กๆ ประการที่สอง บรรยากาศของยุคนั้น เต็มไปด้วยการใช้รายละเอียด เพื่อฟื้นฟูลักษณะของยุค เน้นบรรยากาศของยุค และเติมเต็มความทรงจำ ประการที่สาม คะแนนพิเศษสำหรับคุณภาพของทักษะการแสดง เพื่อให้สามารถรองรับประเด็นหนักๆ เช่นละครย้อนยุคได้ จำเป็นต้องรับประกันทักษะการแสดงของนักแสดง และนักแสดงที่ทรงพลังเท่านั้น ที่จะสามารถได้รับเลือกให้แสดงในบทบาทเหล่านี้ได้ โดยไม่ต้องสงสัยเลยว่า จุดสำคัญในการรักษาผู้ชม ให้แสดงภาพลักษณ์ของตัวละครในยุคนั้น ทะเลแห่งความฝัน ได้ออกอากาศแล้ว และจะออกอากาศในช่วงเวลาไพรม์ไทม์ของช่อง ซี ซี ที วี แปด เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม และจะออกอากาศพร้อมกันบนแพลตฟอร์ม วี ที วี เท่านั้น และผู้เล่นตัวจริงคือปัจจัยสำคัญ ในการที่จะทำให้ละครเรื่องนี้ระเบิดได้ หลังจากได้ดูตัวอย่างแล้ว ความคลั่งไคล้ในละครเรื่องนี้จะเริ่มต้นขึ้นขนาดไหน และละครย้อนยุคเรื่องนี้จะทลายเพดานไปสู่การเป็นราชาแห่งการละครที่เหนือกว่าละครคลาสสิกที่ผ่านมาได้อย่างแน่นอนค่ะ ทะเลในฝันมีทีมผู้ผลิตที่แข็งแกร่งในการสร้างละครย้อนยุคสไตล์ปักกิ่ง ละครย้อนยุคตามแต่ละภูมิภาคมีรสชาติที่แตกต่างกัน สถานที่สองแห่งเหล่านี้น่าดึงดูดที่สุดสำหรับละครย้อนยุค แห่งหนึ่งก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ยิ่งใหญ่ และอีกแห่งหนึ่งก็คือกรุงปักกิ่งเก่า และทะเลในฝันได้บอกเล่าเรื่องราวของเยาวชนปักกิ่ง ที่นำโดยเสี่ยวชุนเฉิง รับบทโดยเสี่ยวจาน ในช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ที่ค้นพบความหมายของชีวิต ผ่านการสนับสนุนซึ่งกันและกัน ผ่านขั้นตอนการสอบเข้ามหาวิทยาลัย การไปทะเล และการเริ่มต้นทำธุรกิจ เมื่อพิจารณาจากเค้าโครงเรื่องแล้ว ช่วงเวลาของละครเรื่องนี้ไม่ใช่น้อยๆ และสามารถบรรลุผลของการกระตุ้นความทรงจำร่วมกันของผู้ชมที่เกิดในยุคปี หกสิบ ปี เจ็ดสิบ และปี แปดสิบ ในขณะเดียวกัน โครงเรื่องเริ่มจากมุมมองของคนหนุ่มสาว เพื่อแสดงการเติบโตและการเปลี่ยนแปลงระหว่างการปฏิรูปและการเปิดประเทศ เพื่อแสดงการเติบโต การใช้ความเยาว์วัย และการต่อสู้เป็นสีพื้นหลัง เทคนิคการเล่าเรื่องประเภทนี้ยังสามารถดึงดูดผู้ชมที่มีอายุน้อยอีกด้วย อย่างไรก็ตาม หากเราต้องการจับเสน่ห์ของยุคสมัย และเข้าใจแก่นแท้ของละครย้อนยุค ยังต้องมีทีมผู้ผลิตที่แข็งแกร่ง เพื่อครอบคลุมส่วนสำคัญ ผู้เขียนบทสูปิง เป็นที่รู้จักกันดีในแวดวงละครจีน และละครสงครามต่อต้านญี่ปุ่น ที่มีชื่อเสียง เขาเก่งในเรื่องของการใช้โครงเรื่อง เพื่อสะท้อนลักษณะของเวลา ด้วยฝีมือที่ยาก และการแสดงอารมณ์ที่ละเอียดอ่อน สไตล์ส่วนตัวของสูปิงนั้นค่อนข้างชัดเจนมาก และความสามารถในการสร้างสรรค์ของเขาก็เป็นที่ประจักษ์แก่ทุกคน ผู้กำกับฟู่หนิงยังเป็นที่รู้จักอย่างมาก ผลงานของเขาได้คะแนนมากกว่า แปด คะแนนในโตปาน และชื่อเสียงของเขาก็ระเบิด ในช่วงสองปีที่ผ่านมา ละครของเขาเช่น หูทงและชิเชียไฮ ได้รับการจัดอันดับที่ดี แต่น่าเสียดายที่ผู้กำกับฟู่หนิงได้เสียชีวิตไปแล้วในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม ปี สองพันยี่สิบสาม และเขาไม่ได้เห็นผลการตอบรับหลังจากการออกอากาศของละครเรื่องนี้ อย่างไรก็ตาม ทะเลในฝันได้รับการยอมรับจากผู้ชมจำนวนมาก พิจารณาจากตัวอย่างและตอนจบพิเศษ ทีมงานเต็มไปด้วยความจริงใจ บริการและฉากค่อนข้างซับซ้อน ซึ่งสะท้อนถึงลักษณะทางวัฒนธรรมของกรุงปักกิ่งเก่า ดูเหมือนว่าจะสามารถตอบสนองความต้องการของผู้ชม สำหรับหัวข้อที่สอง เสี่ยวจ้านเป็นผู้นำ และกลุ่มที่ทรงพลัง เจ็ดกลุ่มให้การสนับสนุนอย่างแข็งแกร่ง ละครย้อนยุคเป็นสิ่งที่แยกออกจากความสามารถและชื่อเสียงของนักแสดงไม่ได้ และทะเลในฝันก็พิถีพิถันในการคัดเลือกนักแสดงเป็นพิเศษ โดยคำนึงถึงกระแส และความแรง ตัวเอกชาย เซียวจ้านเป็นผู้นำสูงสุดในวงการบันเทิง เขามีความกระตือรือร้นของตัวเอง ในช่วงสองปีที่ผ่านมา เขาค่อยๆเปลี่ยนจากไอดอลไปสู่กลุ่มที่ทรงพลัง ภาพลักษณ์ของทหารในเอ็ดฟอร์ด เขาสามารถเล่นได้ดีมาก หาได้ยากที่จะมีทั้งรูปลักษณ์ที่ดี และทักษะการแสดงที่ยอดเยี่ยม และในครั้งนี้ เซียวจ้านจะรับบทเป็นเสี่ยวชุนเฉิงในละคร เขาสามารถแต่งตัวได้อย่างสวยงาม ในยุคนั้น และเขามีรากฐานที่แข็งแกร่งจริงๆ ในขณะเดียวกัน จากสายตาของเขา เราสามารถเห็นความคาดหวังของตัวละครในอนาคต ลมหายใจของเยาวชน และความกระตือรือร้น ก็พุ่งไปที่ใบหน้าของเขา เซียวจ้านสามารถสร้างภาพลักษณ์ของชายหนุ่ม ซึ่งสะท้อนให้เราได้เห็นว่า เซียวจ้านสามารถสร้างภาพลักษณ์ของชายหนุ่ม ชาวปักกิ่งที่มีเสน่ห์ และความมีชีวิตชีวาได้ และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ